สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาวเลี้ยงวัวทุกคนนะครับ คนค้นวัวกลับมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง <coughs> อาจจะเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ หลายๆคนนะครับ ชอบตัดต้นข้าวให้วัว นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ยังไม่ได้ปลูกหญ้าเนาะก็ชอบตัด ต้นข้าวให้วัวกินนะครับ ก็ประมาณช่วงนี้แหละครับกรกฎาสิงหากันยานะครับ ช่วงที่น้ำยังไม่มา ปัญหาของการตัดต้นข้าวนะครับ แล้วก็เอามาให้ วัวกิน นะครับ ที่มันสร้างปัญหาก็คือว่า มันจะทำให้วัวนะครับ ขี้เหลว หรือไม่ก็ ท้องอืด นะครับ การท้องอืดของวัวนะครับ หลายคนอาจจะรู้ดีนะครับว่าโอ้โหมันมันอันตรายนะ ถ้าช่วยไม่ทันเนี่ย อาการของวัวท้องอืดนะครับ ก็จะมีการ บวมที่ท้องนะครับ มีลมนั่นแหละ ลม ลม <coughs> ลมมันอยู่ในท้องนะครับ ที่คอกของผมนะครับ เคยมีประสบการณ์ก็คือแบบว่า มันโอ้โหชักดิ้นชักงอเลยครับ นอนราบไปกับพื้นเลยนะครับ เหมือนรอความตายเลยอ่ะ เราพอดีว่าเราเห็นทันพอดีนะครับ ก็เลยช่วย ช่วยได้นะครับ บางตัวนี่ บางทีเขาก็หายเองนะ อาการท้องอืดเนี่ยเขาเขาจะตดนะครับ ตด อันนี้อันนี้เห็นเห็นกับตามาแล้วนะครับ ตดเลย นะระบายลมออกมาแล้วก็สักพักหนึ่งอาการก็หายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโชคดีทุกตัวนะครับ อย่างเพื่อนของผมนี่ เขามีสวนสวนขนุนนะครับ ขนุนสุกเยอะนะครับ สุกคาต้นเนี่ย ด้วยความไม่รู้ก็เอาขนุนสุกมาให้วัวกิน มันกินเยอะเกิน ท้องอืดเลยนะครับ เกือบช่วยไม่ทันนะครับ แต่ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง นะครับ แต่ส่วน ที่คอกผมนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นวิธีป้องกันดีกว่าเนาะ ป้องกันวัว ขี้เหลวท้องอืด นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ ที่คอกผมนะครับ มันจะมี ผมจะทำราง รางฟางนะครับ เอาไว้ในคอกเลย ผมเลี้ยงวัวลักษณะแบบว่าปล่อยรวมนะครับ แต่จะแยก ขัง แบ่งนะครับแบ่งคอกเป็นวัวไอ้คอกวัวเล็ก นะครับก็จะอยู่ส่วนต่างหาก นะคอก วัวใหญ่ก็อยู่ต่างหากนะครับ และนี่ก็ <coughs> จะให้ดูนะครับว่า รางฟางยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่หน้าตามันเป็นยังไงเนาะ เดินไปดูกันเลยนะครับ ไม่ได้เสียสตังค์สักบาทเลยนะครับใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามี นะครับพวกไม้ยูคาไม้ อะไรแล้วแต่ที่เรามีนะครับแล้วก็พวก มุงลี่นะครับ บางคนก็เรียกว่าผ้าผ้าแยงเนาะ อ่านี่ก็ แค่นี้เองครับ เนี่ยเป็น รางฟางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ วัวสามารถกินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ฟางให้ดูเนาะ ว่าใส่ยังไงนะครับ ชั้นล่างก็จะมี ตัวรองนะครับเนี่ยวัวเวลามันดึงออกไปเนี่ยฟางมันก็จะหล่นตามพื้นใช่ไหมผมก็ทำตัวรองออกมานะครับ เสียดายฟางไม่ใช่อะไรนะครับ วัวก็กลับมากินใหม่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นของคอกวัวเล็กนะครับ วัวตัวไหนอยากกินหญ้าก็กินตัวไหนอยากกินฟางก็กิน นะครับเป็นการ แก้ปัญหา นะครับวัวท้องอืดท้องเฟ้อ วัวขี้เหลว นะครับหญ้าอ่อนหญ้าสดยังไงไม่มีปัญหาครับ เพราะเรามี รางฟางตลอด นะครับถ้าเขากินฟางเนี่ย อาการพวกนี้มันจะไม่มีเลยนะครับ อาการท้องอืดอาการ ขี้เหลวเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ ในรางรางฟางของผมนี่ก็จะใส่ประมาณ สองถึงสาม ก้อนนะครับก็เต็ม สองถึงสาม ก้อนนี่ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับวัว ห้าตัว ตัวใหญ่นะ ห้าตัว ก็เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะหมด เพราะว่าช่วงนี้ผม ให้ให้หญ้าสดเขาเยอะนะครับ ตัดข้าวให้กินบ้างข้าวนี่ที่ที่ต้องตัดนี่เพราะว่าหญ้าในแปลงข้าวมันเยอะนะครับผมไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ยา ฆ่าแมลงพวก ยาฆ่าผักบุ้งเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยใช้นะครับเพราะว่าเป็นข้าวอินทรีย์ นะครับ ไม่ใช้เลย นะครับไม่เคยใช้เลยแหละ <coughs> สิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตัดข้าวตัดอะไรเนี่ยเสียเสียดายเนาะ <coughs> ก็เอามาให้วัวกิน นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ก็คงจะตัดข้าวให้วัวกินเหมือนผม นะครับวิธีการที่ ป้องกันนะครับไม่ให้วัว ท้องอืดท้องเฟ้อขี้เหลวนะครับนี่เลย รางฟางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับก็ฝากเพื่อนๆไป ไปปรับใช้นะครับ ถ้าเลี้ยงวัวในลักษณะ ปล่อยรวมนะครับก็ควรจะมี รางฟางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ